พญานาคนะคะ ที่คุณมาพบมาเจอคลิปนี้มาดูว่า บุญสัมพันธ์ คนที่มีบุญสัมพันธ์กับท่านนะคะ ผ่านคลิปนี้ท่านกำลังสื่อสารอะไรถึงคุณเนาะ อ่ะ สาธุครูบาอาจารย์เปิดทางนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ อ่ะ อืม องค์ปู่มาเลยนะคะ ถึงลูกหลานพญานาคสำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้นะคะ King of Swords มาเลย คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะคะ เอ่อ บางครั้งจะเป็นคนที่พูดจาแบบ ไม่ใช่เชิงขวัญผ่าซาก <laughs> พูดจาตรงๆอ่ะ เออ จะเป็นคนที่ ชัดเจน พูดจาตรงๆนะคะ อืม บางครั้งมันอาจจะแบบว่าทำให้คนรู้สึกว่าเราแบบดุอ่ะ มันบุคลิกดุๆนะคะ ว้าว ไม่มีอะไรบังเอิญ The Sun ค่ะ ท่านกำลังจะบอกคุณนะคะ ว่าคุณกำลังจะเจอโชคลาภ คุณกำลังจะพบกับคำว่าความสำเร็จความเป็นไปได้ของชีวิต The Sun มานะคะ The Sun มันเป็นไพ่ของการเกิดการกำเนิดโชคลาภปาฏิหาริย์ มาดูว่ามันจะมันจะเกี่ยวกับสิ่งใดนะคะ The Sun ของคุณ Judgment สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ บางทีเป็นช่วงเวลาที่คุณจะหลุดเวรหลุดกรรม พ้นเคราะห์ พ้นโศก พ้นโรค พ้นภัยนะคะ เกิดขึ้นแล้วเห็นไหม เออ อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณรอคอยมาเนิ่นนาน หรือว่าแม้แต่ความทุกข์ความเจ็บปวดนะคะ สิ่งนี้กำลังจะหายไปจากชีวิตคุณนะคะ มาปลดล็อก บางคนไปขอพรมา เอ่อ หมอโบรู้สึกว่าคุณน่าจะมีการนึกถึงท่านได้ สองสาม วันก่อนหน้าที่จะมาเจอคลิปนี้แล้ว ใช่หรือไม่ ถ้าใช่พิมพ์ว่าใช่ให้หน่อยนะคะ บางคนนึกถึงได้ นึกถึงหรือว่า เออ นึกถึง เอว่าสร้อยอยู่ตรงไหน แหวนที่เคยมีที่เกี่ยวกับพญานาคอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย อืม คุณเคยบูชาบางคนน่ะ พ่อปู่แม่ย่ามาเห็นไหม พ่อปู่แม่ย่าอันนี้คือหน้าปกมาเลยนะคะ อืม หน้าที่การงานนะคะ หน้าที่การงาน จะเกี่ยวข้องนะคะ บางคนก็ขอพร บางคนอาจจะขอพรกับท่านก็ได้ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของแบบ ความเป็นไปได้ของหน้าที่การงานที่คุณรอคอยความคืบหน้าอยู่นะคะ แต่ The Sun มาบอกว่าคุณจะแบบ ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งงาน บางคนจะได้รับการ support นะคะ จากคนที่มีอำนาจ อืม โอ้โห สุดยอดมาก จริงๆด้วยหน้าที่การงาน งานกำลังจะปังสุดๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่ขอไว้ให้ระลึกถึงนะคะ อาจจะแบบว่า ได้โอกาสในเรื่องของการงานนะคะ ทำสามคลิปก็ออกมาอย่างนี้ทั้งสามคลิปเลย คุณกำลังจะปังเรื่องของการงานนะคะ อ่า มันเป็นเหมือนดวงขาขึ้นของคุณน่ะ The Sun มาบอก การงานจะรุ่งเรืองมากๆนะคะ มีโชคทางด้านการงานนะคะ มีแบบความเป็นไปได้ของโชคต่างๆนานาเลย นะ แล้วก็สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ อืม ไพ่ดีจังเลยอ่ะ ท่านอยากจะสื่อหรืออยากจะบอกให้คุณทำอะไรไหมคะ ขอดูหน่อย แปดดาบ บางคนน่าจะรู้สึกว่ามีความกังวลใจ แก้ไขปัญหาไม่ไม่ได้นะคะ หรือว่าคุณติดอยู่ในแบบพันธนาการของบางอย่างนะคะ หรือว่าไม่ได้ปลดล็อกอะไรบางอย่าง คุณอาจจะต้องเปิดใจหน่อยนะคะ เปิดใจหรือ กล้าที่จะออกมาจากคอมฟอร์ทโซน บางคนแบบว่าวิตกกังวลเกินไป ช่วงนี้ใช้ความ มืดแปดด้านว่างั้นเถอะ เออ มืดแปดด้าน ช่วงนี้ทำอะไรนะคะ ท่านก็เตือนมาว่า ให้วางแผนหน่อย คิดหน่อย ไม่ใช่ทำไปแล้วค่อยมาคิดทีหลัง นะคะ The Lover ในเรื่องของความรักนะคะ ต้องปรับความเข้าใจกันถ้าคุณมีปัญหานะคะ แต่บางคนถ้าคุณโสดนะคะ ถ้าคุณเปิดใจจะมีชาวธาตุไฟเข้ามา เออ เป็นเนื้อคู่ก็ได้ ใครที่เคยขอคู่ไว้นะคะ กับพ่อปู่แม่ย่านะคะ จะได้เจอคนที่ดวงสมพงษ์นะ อืม แต่ยังไงหมอบอกว่ามันเป็นช่วง timing คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ คนที่มีบุญสัมพันธ์นะคะ กับแบบพญานาค ขอเรื่องงาน ขอเรื่องความสำเร็จนะคะ ความมั่งคั่งอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ความเป็นไปได้ แต่มันมาจากความรุ่งเรืองทางการงานอะไปสุดๆเลยนะคะ อีกหนึ่งใบสุดท้าย ประมาณ สามสิบ วันนะคะ Temperance อ่ะ ช่วงเวลานี้ต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงหน่อยนะ นะคะ แล้วก็ลองปรับทัศนคติบางอย่างเกี่ยวกับความคิดของคุณ นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของงานนะคะ แล้วแบบคุณจะเก็ตไอเดียอะไรบางอย่างออกแบบ แล้ว ทุกอย่างมันจะโฟลว์มันจะไปได้ มันจะไปได้ดีมากๆเลยนะคะ ลองดูนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมี อันนี้คุณจะเห็นว่ามี มีน้ำด้วย การเดินทางด้วยนะคะ ที่เกี่ยวกับน้ำเกิดขึ้น เอ่อ ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าให้ทำทำเป็นพิเศษนะคะ ถ้าคุณจะต้องทำบุญถวายของคู่นะคะ ถวายของคู่นะคะ ที่เป็นเทียนคู่ดอกไม้คู่อะไรอย่างเงี้ยเฉยๆ เอ่อ เดี๋ยวนะ ใครที่ เคยถวายน้ำนะคะ ถ้าคุณมีหรือว่าถ้าคุณบูชา นะคะ แล้วคุณก็ลืมที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำบ้างนะคะ ทำบ้างนะ ไม่ใช่จะทำบ้างนะ ทำเลยนะคะ อืม แต่ว่าบางคนก็จะมีบ่วงนะคะ มีหน้าคู่ เออ นั่นแหละ ที่คุณ ที่คุณแบบว่ามีอยู่นะคะ หรือว่าคุณแบบมาในลักษณะเป็นคู่นะคะ เป็นหน้าคู่นะคะ อืม ก็ เขาก็มายืนยันว่าเขาอยู่กับคุณ โอเคนะคะ ขอให้คุณโชคดีที่เจอคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยัน The Sun ดวงดีของคุณไป ขอให้ปังๆภายใน สามสิบ วันนะคะ เลิฟๆค่ะ